สังเกตอาการป่วยด้วยระบบทางเดินหายใจกันยายน 2563 ถึงวันที่มีการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล เข้าประเทศโดยผิดกฎหมาย ในสถาน หากพบก็ให้ดำเนินการตามระเบียบกฎหมาย
ช่องทางผ่านทางพะเยา นะครับ แล้วก็ระหว่างที่เนี่ยตามที่เป็นข่าวทางโซเชียลเนี่ย ผู้ป่วยเคสนี้
โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง หลังจากนั้นก็ ประชาชน และชาวจังหวัดพะเยาที่เคารพทุกท่านนะครับ กับผมนายกมลเชียงวงศ์ประธานคณะกรรมการโรคติดต่อ จังหวัดพะเยานะครับขอเรียนให้ทราบว่า จังหวัดพะเยาพบผู้ป่วยยืนยันโรคติดต่อไวรัสโคโรนา 2019 เพิ่มอีก1รายนะครับ เป็นผู้ป่วยหญิงไทย อายุ 28 ปี ภูมิลำเนาที่อยู่อำเภอจุนจังหวัดพะเยา เมื่อระหว่างวันที่ 1 ถึง 28 พฤศจิกายน 2563 ได้เดินทางไปทำงานที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่เมืองท่าขี้เหล็ก สหรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ซึ่งในพื้นที่ดังกล่าว มีการระบาดของโรคติดต่อ โควิด -19 แล้วจึงเดินทางกลับประเทศไทยเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2563 โดยเดินทางกลับผ่านช่องทางทางธรรมชาตินะครับ แล้วก็ ของอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เข้าพักณบ้านเพื่อนในพื้นที่หน้าด่านอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย จากนั้น วันที่ 29 พฤศจิกายน 2563 ได้เดินทางจากอำเภอแม่สาย ไปยัง พื้นที่บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ในอำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงรายนะครับ และได้ไปเที่ยวงานคอนเสิร์ตแห่งหนึ่งในตัวเมือง จังหวัดเชียงราย และก็เข้าพักที่โรงแรมในตัวเมืองจังหวัดเชียงรายด้วย นะครับ และในวันที่ 30 พฤศจิกายน 2563 ได้เดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่ และเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ณ โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง หลังจากนั้นก็เดินทางกลับจังหวัดพะเยา และก็เข้ารับการรักษาณโรงพยาบาลพะเยา เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2563 ผลการตรวจพบว่าติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ขณะนี้ผู้ป่วยรักษาตัวที่โรงพยาบาลพะเยา มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูง1ราย ซึ่งขณะนี้ก็ เข้ารับการเฝ้าระวังสังเกตอาการที่โรงพยาบาลพะเยานะครับ ดังนั้นนะครับขอให้ ผู้ที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วย ยืนยันหรือเดินทางในพื้นที่เสี่ยง หรือพื้นที่ที่มีรายงานการระบาด ปฏิบัติตนดังนี้นะครับ กลุ่มเสี่ยงสูงจำนวน1รายคือสามีของผู้ป่วยนะครับ และก็กลุ่มเสี่ยงต่ำคือประชาชนในจังหวัดพะเยา ที่เดินทางไปร่วมงานแสดงดนตรีที่สิงห์ปาร์คจังหวัดเชียงราย ในวันที่ 29 พฤศจิกายน 2563 ในช่วงเวลา 18 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา และอยู่ในโซนรับประทานอาหาร และเครื่องดื่มที่นั่งโต๊ะและไม่ได้ใกล้ชิดกับผู้ป่วย